สวัสดีนะครับทุกท่านพบกับผม Crazy Korn นะฮะ อยู่กับเกมมือถืออ่า Chaos Academy นะครับผมเป็นเกมแนว การ์ดแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการ์ดยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบด้านในเลยนะครับผมไป Let's go นะครับก็เป็นเกมแนว แนวตั้งไป <laughs> โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะฮะนี่มีภาพน่ารักสดใสเชียวนะเป็นเกมแนวการ์ดอย่างที่บอกนะครับผมก็ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ อันดับแรกก็คือไปที่ Battle นะครับผมเหมือนเป็นการมี Ranking มี Novice อะไรพวกนี้ด้วย นะครับมี train อะไรสักอย่างนะเรา จัด Ranking เลยดีกว่านะครับก็ Select Deck ครับผม อ่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะ deck อะไรนะครับ deck ตอนแรกเดี๋ยวผมจะมีให้เลือกนะฮะ โอเค นี่ครับผม Random มา ไม่แต่ไม่มั่นใจนะว่า เจอคนหรือว่าเจอบอทนะฮะ อ่านี่ก็เปลี่ยนการ์ดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะฮะอันลงไปก่อนเลยแล้วกัน โอเคทีนี้การเล่นเราจะมีค่าพลังตรงนี้ครับผมค่าพลังตรงนี้มันเหมือนเป็นการร่าย
ねえねえ、もし僕の実験の時間が遅れるようなことがあれば、
นะครับ มันเป็นการร่ายนะ เราก็ต้องดูเนี่ยเนี่ยครับ
わか
ค่าที่ใช้ในการลงอ่านะครับส่วนอันนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า อืมยังไงดี พระราชาละกันนะครับตัวนี้เราถ้าตายหรือฝั่งที่เขาตายเราแพ้เลย
こんにちは。今日はお相手していただき、
เออนะครับผมนอกนั้นก็
感激ですわ。
จะเป็นคล้ายๆเบสนะครับผมมีพลังโจมตีมีพลังชีวิตนะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วนี่ก็เป็นการ์ดนะครับผมซึ่ง เราจะจั่วการ์ดก็ได้นะแต่ว่าน่าจะเสียพลังมั้งแต่เราเอาลงไปก่อนดีกว่าอ่ะลงไปเลยครับผมจะเซตก็ได้ไม่เซตก็ได้นะครับเราลงแบบเซตครับเขาจะได้ไม่รู้ไงเฮ้ยว่าตัวนี้มี attack เท่าไหร่เลือดเท่าไหร่ อะไรแนวแนวนั้นนะครับผมอ่ะจบ turn ครับเพราะว่าไอ้นี่เราหมดละ ไอ้ ค่าพลังการล่าเฮ้ยเขาลงมาข้างๆเหมือนกัน เอาละครับมีสองใช่ไหมอันนี้การอะไรวะ ใช้ไปก่อนครับวิ่งนี่เพิ่มอันนี้ขึ้นมา ใช้เลย เปิดดีกว่าเราปุ๊บนี่นะฮะทำการโจมตีเจ้านี่ไปก่อนนะครับก็คือตายคู่นั่นเอง <laughs> ไม่มีอะไรมาก นะครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับนี่ใช้ใช้ค่านี้เหมือนกันนะ เออนะครับถ้าจั่วการ์ดใน turn นะครับ โอเค นะฝั่งตรงข้ามมันลงมาอีกแล้ว อ่า เรามีการร่ายอยู่สามถูกไหม ลงไปเลย เปิดหน้าสู้ไปเลยครับผม นะยังโจมตีไม่ได้นะครับนิด ตัวนี้เราสามารถหนี อะไรก็ได้นะครับหนีหนีไปก่อน จบเธอนะผมในการเล่นก็แนวแนวนี้นะครับจริงๆมันจะมีคอมโบ combo อะไร ก็ก็ลองดู combo อะไรวะเดี๋ยวมันจะมีสอนแหละ <laughs> เออ เอาละมีการไล่สี่นะครับผม สี่สามสองเฮ้ยยังรอดด้วยว่ะ ชุบ แป๊บหนึ่ง เซตดีกว่าครับ หมดเลยทีนี้ มา ลงอะไรมาเพื่อนอ่านี่เห็นไหมเขาไม่รู้เขาก็ตี นะครับผมเขาตายเลยนะครับอืมไล่ห้าแล้ว เราน้องคนนี้ลงไป นี่มันจะการไล่มันจะไม่ถึงด้วยนะมันต้องแบบค่อยๆลงมันอยู่ที่ตัวนี้ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับอย่างเช่นเราขยับ ปั๊บ เมื่อกี้เราลงเห็นไหมลงลงได้ละ เออ เห็นไหมครับเนี่ย แบบนี้เลย เราปิดไปก่อน จากนั้นเราตัวนี้ ถ้าเดินมามันจะโจมตีไม่ได้ถูกไหม ตีไปก่อนครับผมปุ้ม นี่เอาเอามันออกไปก่อน เหลืออีกสอง เราจะทำอะไรดีครับเราทำการจั่วการ์ดดีกว่าจั่วได้ไหมไม่จั่วไม่ได้แล้ววะ โอเคครับหมด นี่เป็นการ์ดอะไรนะลืมละ Attack หนึ่งแล้ว เอาละครับเทิร์นเราแล้วตัวนี้ลงไปเลยครับผม ระยะการไล่ห้าเอ้าลืมปิดนะครับไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็ ไม่ได้ โดนล้อมแล้วน้อง อ่าตายคู่ อ่าโดนโดนโจมตีแล้ว เห็นไหมเนี่ยคือการโจมตีแบบนี้แหละอันนี้คืออะไรวะ มีพลังป้องกันอย่างเดียว เอาไว้ป้องกันมั้งสงสัย เราดักฝั่งนู้นไปก่อนดีกว่า ตีครับผม ตีเรา จากนั้น อืม ลองดูครับนี่มากัน โอเค เราโดนแล้วครับผมงานนี้ เดี๋ยวค่อยหนีเดี๋ยวค่อยกระเถิบหนีอ้าวเถิบหนีไม่ได้แล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดีครับผม เซตไว้ นี้ทีละสองใช่ไหมเราแลกไปเลยครับงานนี้ พลิกกลับมา พลิกลูก พลิกชุด target อ่ะ นี่เราโจมตีไกลได้นะบางตัวใช่ป่าวะ ใช่แหละ โจมตีนี่ อืม ศูนย์สี่ นี่ ไม่ต้องไปไหนเราอะ Attack ศูนย์นี่ว่าน่าจะออก Attack ศูนย์ Attack ทำไม ใช่ไหม ปุ๊บ หมดครับผม ลงมาคือก็เนี่ยก็เล่นการ์ดแบบ เลือกลงอะไรอย่างเงี้ยเอา เออนะครับ เฮ้ยโดน skill แล้วนะ อ๋อโดน skill ครับ ไม่เป็นไร ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา เฮ้ยเอาสูตรลงมาทำไมผิด เอาน้องคนนี้ลงมาก็ได้ ไปเสริม วิ่งนี่เป็นสี่นะครับ ลงไม่ได้แล้วเหรอ เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับผมงานนี้ ผมตีลูกนั่นแหละตามด้วย นี่ เรียบร้อยครับผม
なんとか
เนี่ยครับก็ชนะแหละ
椎名の名を汚さずにこんにちは。
<laughs> ง่ายไหม เออนะครับแค่นั้นเองครับชิวๆสบายๆนะครับผมก็เล่นลองเล่นกันดูครับ
お茶とお菓子の準備ができていますの。お話ししません？
ถ้าใครชอบการ์ดแนวนี้นะ ต้องบอกก่อน นะอ่ะ ระบบอื่นๆครับผมมีอะไรบ้างก็มี mission ทั่วไป นะครับ อันนี้คือเหมือนว่าหมายความว่า mission ที่ที่ให้เราทำอ่ะเออนะครับ ก็ลองดู นะครับ แล้วก็อันนี้ แพทการ์ดปะวะ ลองกดดูครับผมชวิงเอาเป็นการ์ดนะฮะอ่ะเหมือนเปิดกระชับปองใช่ไหม เอาซื้อการ์ดครับผมปะโท โอเคช่างมันไม่เป็นไร อ่ะโอเค mission นะครับผมแล้วก็ อันนี้ คือคล้ายๆ จะเรียกว่าอะไรดี season pass ไหม เอาเป็นเลเวลเออนะครับถ้าเลเวลถึงก็รับของรางวัลนะครับถ้าอยากได้ฝั่งนี้ ก็คงจะต้องเติมเงิน นะครับตามนั้นเลย ไม่มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่ อ่าส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับอีวงอีเวนต์นะฮะนี่เข้าไปกดเข้าไปดูก็ได้ นะครับมี mission ให้ทำอะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นพวก My อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจคืออะไรหรือว่าเป็นในนี่วะ เป็นการ์ดป่ะ เป็นการ์ดของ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 ตัวเนี้ยเออ อย่างอันนี้เรามีแปดถูกไหม มีแค่แปดใบ เหมือนเป็นไอ้นี่มั้งเหมือนเป็นคล้ายๆที่สะสมอะเออประมาณนั้น card guide เออนะครับประมาณนี้ แล้วก็ deck ของเรานะครับผมก็จัดดงจัด deck เอานะครับวิธีการจัดก็ไม่ได้ยากครับลากลงลากใส่ อาจจะใส่อะไรไปก็ได้ให้ครบสามสิบแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ก็จบแล้ว เออนะครับหรือสร้าง deck ใหม่เอาก็ได้ก็บวกบวกเอา นะฮะ home ก็หน้านี้แหละมั้ง home นี่คืออะไรวะ กลับไปหน้านู้นเลยอ๋อมีหน้านี้ด้วยเหรอไม่ได้เคยดูเลยนะเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้นะฮะแต่รู้ว่าเออ ก็ดีเหมือนกัน นะครับผมอ่ะกดปุ๊บ มันคืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ โอเคตามเนื้อเรื่องไป อ๋อมี challenge ล่ะ อ่ะ โอเคครับผม เหมือนเป็นการสอนปะวะ อ่ะลงเพิ่ง เดินไหม ชึบ นี่เหรอ อ่า มั่วไปครับงานนี้ fail แล้วเอาเป็นภารกิจที่แบบให้ทำประมาณว่า จบ turn จบ turn ในนั้น จบใน turn นั้น คงงั้นมั้ง <laughs> เออ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ อันสุดท้ายเป็นแพ็ค เป็นแพ็คนะครับผม คาดว่า อ่า ในที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น เปิดกาชานั่นแหละ วิ่ง การ์ดอะไรบ้างครับผม อ่า เรื่องการ์ดก็ไม่รู้หรอกเนี่ยเป็น นะมีอาวุธคงจะเป็นพวก buff อ่านี่เป็น R ทางนั้น N อีกแล้วนะครับ เอส อาร์ เป็นลูก N ตลอดนะครับ โอเค ก็เป็นแพ็คการ์ดนะครับ ไว้เปิดนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ store นะครับผม สายเติมเงินใช่ไหม ใช่ ซื้อของ ซื้อตังค์นั่นเองนะครับ ก็ ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีของขวัญด้วยนั่นนี่ นะครับ ก็เก็บมานะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้มีเหมือนมีแผ่นการ์ดหรือเปล่า ไม่ใช่วะ card market สิครับ นี่ card market ก็ตรงนี้นะครับ ใช้เงินซื้อนั่นแหละ เงินเงินในเกมนะครับผม ตอนนี้มี เจ็ดสิบบาท กระจอกมากนะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม setting ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ language มีแค่ อ่า เนี่ยฮะ ภาษามีแค่นั้นเองนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็เราเราเอา นะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Chaos Academy เออ นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปละ